ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Star Memory Isekai ด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน เราจะมา ผ่าน quest event กิจกรรม Banquet of Tempest ที่เข้ามาใหม่ล่าสุด ซึ่งก็จะมีหลายๆคนติด อันนี้อันสุดท้าย ไอ้พวกหนึ่งไอ้ที่ไล่มาตั้งแต่เกมเปิด 1 ปีทีมเจอเราเจอทีม 1 ปี เจอทีม 1.5 2 ปี 2.5 3 ปี พวกนี้น่าจะไม่มีปัญหาเพราะ EP ที่ผ่านมันแค่ 50,000 มันค่อนข้างที่จะง่าย แต่นี้หลายๆคนจะติด 5 turn Limit Battle ก็คือเป็นน้องหน้ากากคุโรเอะ ร่างใหม่ ตัวนี้ที่ damage มันค่อนเวอร์วังอลังการมาก buff เพียบ มี stun 100ซึ่ง จริงๆเราจะใส่การ stun ไปก็ได้นะ แต่ทีนี้ผมจะทีมที่ผมจะใช้ก็จะเป็นทีมนี้ หรือ การ stun 100ก็อาจจะดี น่าสนใจ แต่ทีมที่ผมจะใช้เป็นทีม Otherworld Legend ทีมนี้นะ อาจจะมาดูกันว่าจะรอดไหม
さあ、行こう。
เราจะ เอาแค่ยืนรอดนะ เพราะว่าเนื่องจากน้องคุเรเอ
あなたの本気、
เลือดน้อง
見せてみて。
ไม่มีขีดจำกัด แล้วเราแค่ เรา ทางที่เราจะผ่านได้ก็คือ เรายืนให้รอดสักตัวหนึ่ง ขอแค่ตัวเดียวรอดก็ผ่านแล้ว นะ กิจกรรมถ้าจำไม่ผิดนะ แค่เรารอด quest ก็ผ่าน ซึ่งเราจะทำไงให้เรารอดได้มั่ง มาดูกันนะครับ เราสามารถทำอะไรได้มั่งกับ รอบนี้ รอบแรก เราจะกาดก่อนเลย แล้วก็เพิ่มเกรด เราจะกาด 80% ก่อน การไป2 เทิร์น
いいわ。見えている。任せて。お仕置きよ。
เดี๋ยวประมาณ turn ที่ 4 น้องโคเอจะใช้ละ เดี๋ยวมาทีนี้เราก็จะ เราสามารถทำอะไรต่อได้มั่ง เดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกแก้วน้ำเงินแล้วกัน เราเปลี่ยนไอซิดออก น้องตีเป็นเวท ถูกไหม อ๋อเนาะ น้องตีเป็น magic ทีนี้ เราสามารถทำอะไรได้มั่ง ยอมลด physical attack เราไม่ได้ใช้ เราสามารถเอาราฟาเอลได้แต่เราจะเอายอมมายืนทน รับมือรับเท้าแล้วกันนะ
こっからはマジだ。
เราคาดหวังให้มีตัวรอดสักหนึ่งตัว ยอมโดนแรงเพราะว่าไม่มี super guard ติด
残念ですね。
พอลูกแก้วมาเป็นแบบนี้ จริงๆเราจะต้อง seal turn ที่2เรา seal turn นี้จริงๆเรา seal turn นี้ได้เลยงั้น เราจะเอายอมออก
陣形変更を受諾。
เอาราฟาเอลลงมา เราจะใส่การ์ดก่อนหนึ่ง turn อะ พร้อมกับ seal ไปด้วยเลย seal attack ไป เราแปะ debuff เลย น้องน่าจะแต่น้องน่าจะล้างนะ ขอ reset skill เผื่อไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ เอาแต้มขึ้นมาหน่อย
粛清します。ダメです。
อ่ะ stun มาแล้ว
想定内です。
ค่อนข้างเจ็บเลยเราโดนค่อนข้างเจ็บ เราทำอะไรได้มั่ง ขอแต้ม skill หน่อยแล้วกัน
想定内です。
อ่ะมา turn สุดท้ายน้องกำลังจะ burst เราจะให้น้อง burst แนวหน้างั้น เราจะเอา ไอซิด เดี๋ยวเราจะปล่อยตายไอซิด เอาฮิวราฟาเอลขึ้นมาหน่อย ทีนี้ฮิวราฟาเอลแล้วไงต่อ เราสามารถใส่การ์ดได้ โอเค ลด damage ได้ใส่การ์ดได้ เราจะอัดเต็มสูบเลย อ่ะ อย่างน้อยก็น่าจะมีแนวหลังเราน่าจะรอดอ่ะ แนวหลังเรารอดอยู่แล้วอ่ะเราลด damage เพิ่ม max HP ไปด้วย ซิลไม่อยู่ งั้น เดี๋ยวเราจะไม่ลด damage แล้วกัน เราจะเพิ่มเป็น max HP ซิล damage แล้วก็ใส่ super guard ไปด้วยกันเลยทีมเรา เราให้แน่นเลย เราแน่นเลย ทีนี้ก็ตี
任せて。お返ししよう。
น้องล้าง debuff
もうこれ以上進むことはない。
โห
あなたの時間は
ท่าของน้อง
刻むことをやめる。
โครเอนี่อลังมาก
アルテミストライク。
อาร์เทมิสไต
これが運命。
ตายหมด
私の出番よ。
แต่เรายังมีผู้เหลือรอด แค่นี้ก็ผ่านแล้ว
賢者とは柄じゃないな。
ก็ จะประมาณนี้สำหรับทีมที่ใช้ผ่าน ขอแค่แนวหน้าเรารอด ก็ ผ่านได้แล้ว เน้นตัวที่มี super guard key สำคัญน่าจะอยู่ที่ลาเฟลร่างนี้ เพราะว่ามีการ seal attack และมี super guard 100ส่วนใครที่ไม่มีลาเฟลร่างนี้ก็น้อง ชิสุร่างนี้ มันเมื่อ จะให้ดู เมื่อเรา awake skill ขึ้นมา fuse skill อะ ทำการ fuse skill ตอนเลเวล 100 มันจะมี
能力を開示します。
guard rate 80% ต่างจากของราฟาเอลแค่ 20% แต่มันยังพอทนรับได้ ใช้ได้อยู่ได้2 turn ยังพอจะช่วยให้เรายืนได้ แถมมี heal ด้วย เป็นตัวที่ดี1ตัวที่จะใช้ในการยืน ส่วนไอ้2ตัวนี้ไม่จำเป็นหรอกจริงๆอ่ะ ผมก็ใส่มากะว่าจะ chain สายฟ้าเล่น อ่ะ ไม่ได้ chain ก็จริงๆ ใส่เป็นพวกตัวยืน แบบตัว heal ตัว heal ที่น่าสนใจก็จะมีเทรนี่ เทนี่อยู่ไหนวะ มีเทนี่ตัวนี้
能力を開示します。
มี heal มี heal ให้ตัวนี้ มีลูมินัส ถ้าเราจะมายืนยื้อสู้เล่นคู่กับไอตัวน้องชิสุเมื่อกี้เรียบร้อย เราใส่ guard rate เพื่อได้ยืนด้วย บอสมีการ stun 100% นะ ไม่ต้องหวังว่าจะเอาตัว stun ไป stun นี่มีลูนิแมทตัวนี้
能力を開示します。
ที่สามารถ heal ได้ ทั้งทีม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ถ้าใครมี ทำไว้แล้วก็สามารถเอามาใช้ยืนได้ แต่ถ้ามีราฟาเอลอ่ะมันจะผ่านง่ายกว่าตรงที่
能力を開示します。
ตัว skill มันค่อนข้างที่จะ เนื่องจาก seal attack ด้วย seal cri rate seal เจาะเกราะ ครบ 100% มันค่อนข้างตอบโจทย์ เลยทีเดียวสำหรับคนที่มีก็จะอาจจะผ่านง่ายหน่อย คนที่ไม่มีก็ต้องหวังอาศัย heal จากเนี่ย พวกตัว heal ที่แนะนำไปเมื่อข้างต้น แล้วก็ ถ้ามีตัวชิสุตัวนี้ก็จะมี super guard เหมือนตัวราฟาเอลเลย
能 力を開示します。
อาจจะน้อยกว่า 20% แต่ก็สามารถ พอทนรับ damage ได้ ก็จะประมาณนี้สำหรับอีเวนต์นี้ นะครับ น้องโคเอ ให้ดู buff มันเวอร์มาก ATK 100 MATK 100 เจาะเกาะ100 cri rate 100 ulti gauge ใน turn ท้าย พร้อมลบ debuff ก่อน turn สุดท้าย turn ที่2 turn ที่4ก็จะประมาณนี้ สำหรับในการผ่าน ก็ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใน Discord นะครับ ส่วน Discord ก็จะอยู่ ใต้ Description นะ แปะไว้ให้แล้ว เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ ถ้าติดอะไร ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม